ถ้าคุณติดคุกอะ
โอ้พวกมันทุ สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมเพิ่งย้ายเข้ามาบ้านหลังใหม่ มันไม่ใช่บ้านหรอกแต่เป็นแบบว่าเหมือนทาวน์เฮาส์มากกว่านะ อันนี้ผมเพิ่งวางของเสร็จเลย เพิ่งจะจัดแจงห้องเสร็จด้วย แต่เผอิญว่าผมได้ยินเสียงอะไรไม่ชอบมาพากลมาจากนอกหน้าต่างนะ เดี๋ยวเราจะทำการแง้มคองูเห่าดูกัน ก็ไม่มี เสียงอะไรวะ โอ้จี four arm เวอร์ชันผิวเผือกว่ะ <laughs> ดูด้านล่างกันสิ เฮ้ย นี่มันวันฮาโลวีนแล้วยังไงวะเพื่อน ฮัลโหลวันฮาโลวีนแล้วบอ พวกนี้ยิงจังแฮะ เดี๋ยวผมว่าผมลงไปซื้อข้าวดีกว่า โอ้ วันนี้พี่โอ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โห พลัง four arm วะเนี่ย สวัสดีครับพี่เผือกอย่าต่อยผมเลยนะครับพี่ โอ้โหอย่านะกูสู้นะเว้ย สู้นะเว้ย อย่างนี้กูก็สู้คนนะเว้ย รู้จักมวยไทยอ๋อมวยไทยอะอยู่เนาะยับหนึ่งยับสองอะ จ้วแอะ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 ยับหนึ่ง ยับสอง แทงเข่า เจอมันแทงสวนเฮ้ยแล้วมันมาจากไหนเพิ่มอีกวะเนี่ย พี่ครับใจเย็นพี่ครับใจเย็นพี่ครับใจเย็นผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมแค่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่จุกจุกจุก เข้าบ้านแล้วไอ้เหี้ยเข้าบ้านแล้ว ตามมาไม่ได้ใช่ไหมวะ เฮ้ย What's up baby ว้ายเหี้ย What's up baby What's up baby ไอ้งอกมาไงวะโอ้เปิดประตูตังกูได้อีกโอ้กูเริ่มเห็นข้อเสียของการมีมือแล้ว กูเริ่มเห็นข้อเสียของการที่คนเรามีมือแล้วไปแล้วโอ้โหแล้วนี่ศพอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับพี่พี่เป็นไรครับเนี่ยเป็นลมเหรอสงสัยเมนมาขอดูตูดหน่อยสิตูดมีคราบเมนโอ้ยยี่นี่มีโอ้ โห speed booster speed booster วิ่งมาด้วยความไวสูง พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มช่วยผมด้วยพี่เบิ้มผมโดนไอ้ไม้จิ้มฟันไล่ตีพี่ พี่เอาแม่งนี้เออแม่งนี้สัตว์ทำร้ายคนอ่อนแอไอ้เหี้ยโอ้โห ต่อยขาโยกเลยไปแล้วนี่กูมาอยู่ทาวน์เฮาส์คนบ้าแล้วไงวะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย พี่ตะพี่ตะยังมาทูดกู พี่ตะกู โอ้อย่าบอกนะว่าพี่ตะโอ้พี่ตะ kill พี่ตะ triple kill พี่ตะ multi kill ไปไหนแล้ววะ โหพี่ตะเล่นแม่งหมดเลยอะดูดิโอ้ยเหี้ยไป พี่ตาแม่งเซ็ทหย่อพี่เบิ้มกูตายขี้แตกหมดเลย โว้จี โว้จีจีจี dude what's up what's up what's up หิวข้าวแล้วบ่อ้ายกินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่ สักกำบ่ สักกำบ่ สักกำบ่สักกำบ่ไอ้โลน อ๋อมันโดดเลยด้วยสักกำบ่ กินข้าวยังสักกำบ่ไปแล้วเยี่ยมอยู่แล้ว โอ้สวัสดีครับโอ้เด็กแว่นโอ้เด็กแว่นไอ้ยี่นี่แว่นกว่าไอ้ยี่นี่เด็กแว่นกว่ากูอีกไปแล้วพี่โอ้ยมทูตล่ายมทูตไล่ล่ายมทูตออกล่า
ขอเซ็ทหย่อ
ยมทูตยมทูตยมทูตแต่ ยมทูตยิงจุดโทษ ยิงทีตายยกสอย โอ้แล้วกูจะหนีมึงยังไงลูกพี่ แสดงเล่นสกูไม่อยากติดคุกเลย อุ้ยผีหลอก หนังผีมันต้องว้ามาข้างหลังเลย โอ้โอ้ โอ้แว้นไว แว้นเร็วแว้นไวกูนึกว่ามอไซค์120แรงม้าไปแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกูวรยุทธ์ปีนหน้าต่าง ปีนบ่ได้เฮ้ย มาแล้วโอ้ โอ้ขอโทษ ไอ้ไม่เตะรู้ก็แพงมาเลยเหรอโอ้แล้วกูจะไปสู้มึงยังไงแล้วก็พี่ มึงเล่นต่อยเดอะฮักกูกลายเป็นต่อยขี้เปียกเลยต่อยเดอะฮักนะเว้ยไม่ใช่ดินน้ำมันแค่แตะตัวก็แตกแล้ว ไอพี่มานอนเลยตรงนี้อะเหนื่อยเหรอนอนแบบชนอกเหนื่อยไหมครับพี่แล้วดูหน้าดูสิเนี่ยเป็นลมมะเนี่ยกินน้ำไหมครับกินน้ำไหมครับเดี๋ยวผมมีน้ำมาเลี้ยง ดื่มน้ำไหมครับดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำหน่อยนะชุ่มคอชุ่มคอชุ่มคอ เป็นไงบ้างครับไอ้อร่อยปะอร่อยมากเลยอ่ะ โอ้ยเฮียเริ่มบ้าแล้วสมองเริ่มเรือนแล้วเริ่มเรือนแล้ว What the fuck โอ้ยเฮียแม่งดุ โอ้พระพุทธ ขอโทษนะ monster ไอ้สัสเดี๋ยวกูจับ monster โยนให้พี่ตากูแดกตาบอกกิเตมัสซากินแล้วนะครับอ่ะกิเตมันเตกิเตมันเตอ่ะ จี Jesus มันใจเย็นครับพี่ทำเช็คทำเช็คใจเย็นนะทำเช็คยังไม่อยากกินน้ำปั่นตอนนี้ไม่ต้องมาเช็คให้กู โอ้โห เป็นเก่ง มาไม่ได้สิพวกโง่ เกมเฮีย